สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับวันนี้ผมจะเอาการ์ดซีเต๋าขาวไปเล่นด่านวงกลมนะครับเห็นเขาบอกว่าด่านนี้มันล้มกันแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปถูกล้มดูนะดูซิว่าผมจะถูกลบเท่าไหร่นะครับผมมีทองอยู่20 ล้านนะ ไป เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะชวนยูทูบเบอร์นะครับช่องหนึ่งที่กากมาเล่นด้วยนะ ผมชวนเข้ามาแล้วนะครับ ป้อคิงหยังนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาล้มละลายผมดูนะดูซิว่า ผมจะติดลบเท่าไหร่นะครับผมไป เริ่มได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เข้ามาใน นาเดียนะครับแล้วก็มีเจ้าของอาคารหรูหรานะครับผม เดี๋ยวเราจะให้เขา วางแลนไปก่อนนะครับ
Double 10
นาเดียเนี่ยต้องมี4เงานะครับมี4เงา ค่ามาทางถึงจะเพิ่ม600 เปอร์นะครับ
12
ส่วนมีเจ้าของอาคารเนี่ย ต้องให้มี5เมืองขึ้นไปครับผม ค่ามาทางถึงจะเพิ่มขึ้น250เปอร์เนาะ เขาถอยไม่เอาอะไรเลยนะครับ บอกแล้วเขากาก <laughs> อ้าว
12
เราก็ถอยเบาๆออกเบิ้ล12ทั้งนั้น
Double
อ้าว เบิ้ลอีกทีเลยแม่
Double
เบิ้ลอีกทีไปเลยเรานอนคุกไปแล้ว
12
เขากำลังวางเมืองอยู่นะครับได้ไปแล้ว1แลนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยทำไม
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่วางเมืองแพงวะ
5ตาฉันแล้ว
เราอยู่ในเกาะนี่แหละ
7 11
เอา ตอนนี้เขาได้ไป2แลนนะครับ2แลน3แลนละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยต่อนะครับถอยต่อ จะให้เขาไปวางเมืองแพงไง
9
เมืองที่แพงที่สุดอะ ตรงใกล้ๆจุดสตาร์ทนะครับ
9
ตอนนี้ก็ได้ไป
2
3แลนนะครับผม3แลนกับ3เงาโอ้โหโอ้โห
Double 4
อ้าว
5
4แลนนะครับ4แลน
สร้างแลนด์มาร์ค
5แลนไปแล้วถอยต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค 9
เมืองที่แพงที่สุดของเขานี่ยังไม่มีเงานะครับ
ตาฉันแล้ว
เรา ถอยเลี่ยงๆไปก่อน
6 12
เขากำลังปั้นเมืองอยู่นะ อ้าวจะจบบิ๊กซะงั้น
5
บอลทองไม่ออกนะครับบอลทองไม่ออกนะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
บอลทองเขาไม่ออกเราไปไงวะเนี่ย
7
สวยงามสวยงาม
Double 4
ก็ต่อยอะไรของเขาเนี่ย เอ้ย
5 ตาฉันแล้ว
ไม่เรียกเรานะครับไม่เรียกเรานะ เราก็หลบไปก่อน
4
เบิ้ลไปแล้วเบิ้ลไปแล้ว บอลทองก็ออกนะครับบอลทองก็ออกนะเขาไปติดตั้ง เงาเมืองที่แพงที่สุดนะครับผม
11
เรียกเราไหมเรียกเรานะครับเรียกเรา
ใช้การป้องกันนะ
เกมเนี่ย 72 ปีโอ้โห ใช้
ใช้การ
ไปก่อนใช้ไปก่อน ตอนนี้เขาไปน่าจะไปเรียกเมืองที่แพงนะแม้เมืองที่แพงที่สุดของเขานะครับโอ้โหหัวคนเราคูณ2ด้วยนะ เท่าไหร่เนี่ย144 บีโอ้ยกู้นะครับอุ้ยกู้14 ล้านเลย กู้14 ล้านนะครับกู้14 ล้านโอ้160 บีเลยนะ ใช่ไหมเนี่ย ตาเรานะครับเดี๋ยวเราถอยเลี่ยงไปก่อน3 3 3
7
ได้อยู่ถอย7ได้อยู่ เดี๋ยวจะให้เขา ลงเมืองที่แพงที่สุดของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปติดตั้ง
ตาฉันแล้ว
เขาไปติดตั้งเงาแล้ว เดี๋ยวเราก็ ถอยหลบไปก่อนถอยหลบไปก่อน
5
นอนคู่ไปก่อนเราอะ
10
เมืองที่แพงที่สุดเขา ไม่ติดตั้งเงานะครับไม่ติดตั้งเงานะ
Double 12
เวรกรรม <laughs> ไม่เป็นไรเมืองนั้นก็ได้ครับอาจจะไม่แพงสุดนะแต่ก็จัดว่าโอเคอยู่ โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย 370B นะครับโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย 370B เราลบไปเท่าไหร่เนี่ย ลบไป89ล้านเลยนะโอ้ย เล่นมาทั้งปียังไม่ถึงเนี่ย89ล้านเนี่ย โอ้โหลบหนักพอสมควรเลยนะครับผมเห็นปะเขามี370B นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์ อ่างเปาเนาะ ได้50เพชรนะครับ150เพชร50เพชร ได้เนี่ย150เพชรกัน100ลูกอมดาวป่ะ นะอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอาการ์ดซีนะครับไปทดลองนะครับ ให้โดนล้มด่านวงกลมนะครับ ใครเคยโดนลบกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย